คือเนื่องจากว่าตอนนี้คือเพียรเรื่องของการนั่งสมาธิค่อนข้างเยอะอะค่ะมันก็เลยเหมือนกับเราอยากรู้ว่าตอนนี้เราเป็นยังไงหรือยังไงคือโยมเคยได้ยินว่าคือคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิอะค่ะ ในแต่ละขั้นนะคะอย่างคณิกะโยมก็คือเพียรอยู่เรื่อยๆอันนี้มันเห็นง่ายอะค่ะแต่เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตอนนี้เราเข้าอุปจารสมาธิแล้วหรือเราเข้าอัปปนาสมาธิแล้วอะค่ะหลวงพ่อ
คือคณิกาสมาธิมันคือ เวลากรรมฐานที่เป็นเครื่องล่อในปัจจุบันนะ เช่นว่า พุทโธพุทโธหรือรู้ลมหายใจเข้าออกอานาปานสติหรือว่ามรณานุสติความตาย เน่าเปื่อยผุพังสลายกลับคืนสู่ธรรมชาติหรือว่า อสุภกรรมฐานความไม่งามหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวเนี่ย หรือว่าธาตุ เนี่ย ร่างกายขันธ์ห้าเนี่ยตายแล้วก็ดับสลายกลายเป็นธาตุคืนสู่ธรรมชาติธาตุดินน้ำลมไฟพิจารณาเป็นธาตุ นี่เรียกว่ากรรมฐานในปัจจุบันคืออันไหนก็ตามที่เรายกขึ้นมาในปัจจุบันแล้วมันมัน มันมันต่อเนื่องคือหมายถึงว่ายกขึ้นมาในปัจจุบันคือเอายกขึ้นมาพิจารณาไว้ในใจ เรียกว่า ยกขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าอุกานิมิตหรือเรียกว่าวิตก วิตก แล้วก็พิจารณาจิตใจก็เข้าคอเคลียอยู่กับสิ่งนั้นเรียกว่าวิจาร ดังนั้นวิตกวิจารเนี่ยก็คือ ยกกรรมฐานเนี่ย อะไรก็ตาม ในสี่สิบอย่างอ่ะกรรมฐานสี่สิบอย่างขึ้นมาเนี่ย มาไว้ในใจเราเนี่ยยกขึ้นมาเรียกว่าวิตกวิจารก็คือ สติ เนี่ยสติก็ควบคุมจิตให้อยู่กับเข้าคอเคลียอยู่กับให้พิจารณาอยู่กับกรรมฐานเนี่ยไม่พลาดจาก ไม่พลาดจากกรรมฐานเนี่ย ทีนี้ถ้า ขณะที่เราขันธ์ห้าก็ทำงานไปตามปกติประจำวันเนี่ย แต่ภายในอ่ะ ก็จิตก็จิตหรือสติเนี่ยมันมันเป็นหนึ่งเดียวกันก็เข้าคอเคลีย คอเคลียพิจารณาให้รู้แจ้ง กับกรรมฐานมันยังอยู่กับกรรมฐานอยู่นะที่เราพิจารณาอยู่เนี่ยไม่หลุดออกไป ถ้าอยู่อยู่ได้เป็นขณะขณะแล้วก็หลงฟุ้งซ่านออกไปอยู่เป็นขณะขณะแล้วหลงฟุ้งซ่านออกไป อย่างนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ แต่ถ้าอยู่ต่อเนื่องเลยเนี่ยอยู่ต่อเนื่องเลยทั้งวันทั้งคืนสามารถพิจารณาได้ทั้งวันทั้งคืนแม้แต่ขันธ์ห้าไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนเข้าน้ำห้องส้วมหรือทำกิจการงานใดแต่ข้างในเนี่ย จิตใจอ่ะหรือสติสมาธิปัญญาแอบพิจารณาอยู่ ในเรื่องของกรรมฐานเนี่ย ที่ตัวเองอ่ะกำลังพิจารณาอยู่เนี่ยในเรื่องกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมสติปัฏฐานสี่เนี่ยยังต่อเนื่องไม่ขาดสายอย่างเงี้ยถ้าทั้งวันเนี่ยพิจารณาได้ต่อเนื่องไม่ขาดสายจริงๆมันไม่หลุดไป แทบจะไม่หลุดไปเลย อย่างนี้เรียกว่า อุปจารสมาธิ แต่คณิกะสมาธิคือมันเป็นได้ชั่วขณะหนึ่งแล้วก็หลุดเดี๋ยวก็หลุดพิจารณาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หลุดพิจารณาแป๊บเดียวก็หลุดเรียกว่าเรียกว่าคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิคือพิจารณาได้ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ว่าขันธ์ห้าจะทำอะไรก็พิจารณาทั้งวันทั้งคืน แต่อัปปนาสมาธิเนี่ยคือ วิตกวิจารดับไปที่ยกก็ขึ้นไปในจิตอะกรรมฐานที่ยกขึ้นไปในจิต เนี่ยแล้วก็วิจารก็คือจิตที่เขาคอเคลียอยู่กรรมฐานเนี่ยเช่นว่า มันไม่หลุดออกไปไม่หลุดออกไปเลยเป็นมันก็เรียกว่าวิจารไม่หลุดออกไปจากไม่หลุดออกไปนี่ก็คือเขาคอเคลีย แต่ อยู่ๆเนี่ย ไอ้กรรมฐานเนี่ยมันหายบึ๊บไปเลยที่ที่อยู่ในจิตเนี่ย จิตเขาเรียกจิตรวม จิตรวม จิตรวมวุบ แล้วกรรมฐานที่ก็ กำลัง พิจารณาอยู่ในจิตไม่ว่าจะกรรมฐานอะไร อยู่ๆมัน วุบเลย วิตกวิจารเกี่ยวกับสิ่งนั้นเนี่ยกรรมฐานที่ยกขึ้นมาในจิตอ่ะหายวับไปเลย แล้วก็บึ๊บสว่างไสวเจิดจ้าสู้ซาสู้ซา ซาบซ่านกายเบาใจเบาบนเหาะเหินเดินอากาศได้ น้ำตาเอ่อคอขนลุกไปทั้งตัว สู้ซาสู้ซาซาบซ่านกายเบาใจเบาบนเหาะเหินเดินอากาศได้เลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอัปปนาสมาธิวิตกวิจารดับไปเกิดปิติ ปิติดับไปเกิดสุขสุขดับไปเกิดเอกคตาจิตหรืออุเบกขาฌาน จิตรวมเป็นหนึ่ง อันนี้เป็นอัปปนาสมาธิ หลังจากนั้นก็ มันก็อยู่ในนั้นแหละ มันในพอวิตกวิจารดับไปเกิดปิติมันจะสู้ซาซาบซ่านสู้ซาซาบซ่านกายเบาใจเบาอันนี้เรียกว่าฌานที่สอง วิตกวิจารดับไปที่จิตรวมนั่นเนี่ยเรียกว่าฌานที่หนึ่ง หรือเรียกว่าปฐมฌานปฐมฌานวิตกวิจารดับไปคือจิตรวมนั่นเองวุบไป แล้วเครื่องล่ออะไรหายไปผู้ที่คอยรู้เครื่องล่ออยู่ก็หายไป เกิดเหลือแต่ปีติอย่างเดียวสู้ซาซาบซ่านกายเบาใจเบา พอสู้ซ่าสู้ซ่ากายเบาใจเบาเนี่ย มันก็มันก็เป็นเวทนาอย่างหนึ่ง มันก็จะตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้มันหมวดอยู่ในหมวดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในสติปัฏฐานสี่ว่า เวทนานั้นก็ไม่เที่ยงขนาดเบาขนาดนี้สู้ซ่าสู้ซ่าซาบซ่านกายเบาใจเบาเป็นห่อเหินอากาศได้ยังยังค่อยๆจางคลายไปจางคลาย ไปแล้วก็หายไปเหมือนกันเพราะว่าเวทนาก็ตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา ดังนั้นพอพอ พอปิติเวทนาเนี่ยมันหายไปมันก็เกิดอารมณ์สุขเป็นฌานที่สาม ปิติเป็นฌานที่สองเลยเรียกว่าทุติยฌาน แล้วก็ เพราะ ปิติดับไปก็เกิดสุขเวทนา เป็นฌานที่สามมันมีความอิ่มเอิบใจแต่ถ้ามันเป็นในปิเป็นในฌานเนี่ยที่เป็นในปิติมันสุซาซาบซ่านทั้งตัวเลย สุซาซาบซ่านซาบซ่านสุซาสุซาสุซาอย่างนั้นเนี่ยแต่พอมันเริ่มปิติมันเริ่มคลายไปคลายไปคลายไปมันจะเป็นความสุขตีตื้นมาจากในใจมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับร่างกายแล้วมันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆมันก็มันก็กลายเป็นอิ่มเอิบคือมันจะในใจสุข สุขแท้นอสุขแท้นอสุขแท้นออย่างเงี้ยสุขสุขที่สุดในโลกไม่เคยสุขอย่างนี้สุขที่สุดในโลกไม่เคยสุขอย่างนี้บางคนเป่งออกมา สุขที่สุดสุขที่สุดในชีวิตไม่เคยสุขแบบนี้เลยก็จะเป่งออกมาจากข้างใน อันนี้คือ สุขเป็น แต่สุขยังไงก็ตามสุขไม่เที่ยง คืออันเนี้ยพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตาท่าน หลวงปู่ทาจารุธโมเนี่ย ท่านว่าอย่าไปกลัวว่าจะติดสุขสุขแท้หนอสุขแท้หนอสุขแท้หนอจะมันสุขจะล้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 นแน่ๆพอสุขไม่เที่ยง มันหายวุบไปสุขไม่เที่ยงสุขไม่เที่ยงเนี่ย นิพพานเลยสิ้นยึดเลย ทั้งสุขและทุกข์ เนี่ย อันนี้ก็ถึงอุเบกขา พอสุขหายไปก็เป็นอุเบกขาหรือเอกคตาจิต จิตมันก็ ไม่สุขไม่ทุกข์ สงบเงียบ เหมือนจระเข้กบดาน ไม่ไหวติง มันเหมือนเงียบเป็นงั้นแน่ แต่ มัน ภายในมันสว่างเหมือนพระอาทิตย์หรือพระจันทร์เป็นสิบห้าค่ำแล้วก็กวงหัวจดเท้า กวงหน้าอกถึงหลังเนี่ยเหมือนคว้านถูกคว้านทะลุเป็นอากาศเลย คว้านทะลุถึงกันข้างหน้าหลังคว้านทะลุถึงกัน แล้วก็เหมือนกับว่า คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเรากับคนที่ยืนหลังเราเนี่ยมองทะลุผ่านตัวเราไปเลย คนคนที่ยืนอยู่ข้างหน้ามองเห็นคนที่ยืนข้างหลังคนที่หลังเนี่ยมองทะลุผ่านตัวเราไปเห็นคนข้างหน้า คนที่ยืนที่หัวเราอ่ะ บนคนที่ยืนบนหัวเรา สามารถมองผ่านทะลุจากหัวเราไปไปเห็นคนที่ อยู่ที่ปลายเท้าเราคนที่อยู่ปลายเท้าเราเนี่ย สามารถมองผ่านตัวเราทะลุไปเห็นคนที่อยู่ที่หัวเรา เนี่ยมันมันมันกลวงไปหมดเลย แล้วก็สว่างไสวดุจพระอาทิตย์ประจำเพ็ญสิบห้าค่ำแต่มันสงบ มันสงบเหมือนจระเข้กบดาน สงบเหมือนจระเข้กบดาน สว่างไสวภายในสว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์ประจำเพ็ญสิบห้าค่ำ แล้วก็ กลวง สงบเหมือนจระเข้กบดานสว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์ประจันเพ็ญสิบห้าค่ำ แล้วก็กลวง กลวงหมดเลยตัวมันกลวงไปหมด นี่เป็นลักษณะของ อุเบกขาฌานหรือเรียกว่าฌานที่สี่ จตุตถฌาน หรือเอกคตาจิต จิตเป็นหนึ่ง แต่ไม่ได้จิตเป็นหนึ่งในขั้นของนิพพานนิพพานอีก ก็จิตเป็นหนึ่งเหมือนกันอันนั้นเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรับรู้ทุกอย่างไม่ติดไม่ยึดทุกอย่างนั้นนั่นคือจิตเป็นหนึ่งเหมือนกันคือพุทธะหรือเอโกธัมโมอันนั้นคือนิพพาน แต่นี่เป็นจิตเป็นหนึ่งในฌาน แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย มัน จระเข้เหมือนจระเข้กบดานสงบแล้วมันก็ไม่เที่ยงตกใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็ค่อยฟื้น ค่อยๆมันค่อยๆ ถอนจิตมันค่อยๆอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะว่าอุเบกขาฌานเหมือนกับอุเบกขาฌาน มันก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา เลื่อนระดับขึ้นมาจนกระทั่งมาเป็นปกติ พอมันจะเป็นปกติก็มาพิจารณา พิจารณาในร่างกายตัวเองเห็นว่าให้เห็นว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ให้เห็นว่าที่สุดไปสู่ความไม่เที่ยงความแก่ความเจ็บความตาย ไม่เหลือตัวตน เพียงพิจารณาเข้าไปมันก็จะเห็นง่ายเพราะอำนาจจิตมันเป็นฌานแล้วมี มันมีกำลังแก่กล้า เพียงพิจารณาเข้าไป พิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไปต่อเนื่องไม่ขาดสายมันก็ใจมันก็ค่อยปลงปล่อยวางพอเห็นความจริงแล้วว่า ไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ ไอ้ที่เราหลงยึดมั่นถือมั่นมายาวนานมันก็คลายออกคลายออกคลายออกพอคลายออกหมดสิ้นก็ระเบิดอวิชชาจากภายในระเบิดโลกธาตุ แล้วก็ร่างกายก็หายไปเลยเหลือแต่อากาศ กับจิตเกิดดับเกิดดับร่างกายหายไปแล้ว ระเบิดโลกธาตุไปร่างกายหายหมด เหลือแต่จิตเกิดดับมันแสงหิ่งห้อยเหมือนพยับแดดเหมือนต่อมน้ำเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีคนไม่มีผู้ดูผู้รู้จิต มีแต่จิตเกิดเองเกิดเองดับเองในความว่าง แค่นั้นเนี่ย ปัญญาวิมุตติก็โผล่ขึ้นมาเลยว่าจิตก็ไม่เที่ยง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 จิตไม่มีตัวตน เนี่ยที่เราบอกว่ามันยึดถือจิตอยู่เนี่ย พอปัญญามันโผล่ขึ้นมาจิตไม่เที่ยงมันเห็นได้จิตเนี่ย เห็นได้ปัญญาวิมุตติมันเห็นจิตไม่เที่ยงจิตไม่เที่ยงจิตไม่ใช่ตัวตนแค่นั้นเนี่ยมันสิ้นยึดถือจิตนะมันระเบิดโลกธาตุโลกธาตุดับบึ๊บไปเลย ดับไปทั้งอนันตจักรวาลโลกธาตุทั้งภายในภายนอกเลย นะ หลังจากนั้นก็จะเกิดอัศจรรย์อีกเยอะแยะมากมาย ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้เช่นแสงสีทองคำพุ่งสาดขึ้นสู่จักรวาล ถ้าอนันตจักรวาลหนาก็เก็บไม่ได้ไม่ว่า แผ่นดินต้นไม้ภูเขาในร่างกายจิตใจเราทุกปรมาณูทุกอากาศในอากาศในร่างกายเป็นแสงทองคำพุ่งสู่อนันตจักรวาล หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆใจหมดยางเหนียวเป็นนิพพิทายานวิราคะวิมุตติแล้วก็นิพพานตอนนี้ก็มันก็ อัศจรรย์ไปทั้งจากอนันตจักรวาลโลกธาตุ มีเสียงสวดชยันโตโพธิยาเหมือนพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกที่ดับขันธ์นิพพานไปแล้ว ก็สวดไปทั้งอนันตจักรวาล เหมือนกับพระตอนพรมน้ำมนต์ชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนานดิวัตโนดังก็คือเหมือนทั้งจักรวาลแต่สวดเพราะมาก เสียงเครื่องสายบรรเลงดังก็คือเหมือนตึกก้องไปหมดเลยทั้งจักรวาล แล้วก็ เสียงกลองตี อยู่ในสวรรค์เนี่ยดังขึ้นเองโดยไม่ต้องมีคนตี เมื่อพุทธเจ้าเกิดขึ้นอุบัติขึ้นในโลก เมื่อพุทธเจ้าตรัสรู้เมื่อ พระอรหันตสาวก ตรัสรู้ขึ้นมากลองก็จะดังขึ้นมาเองตึ้งตึ้งตึ้ง เทพเทวดาทุกชั้นฟ้ารู้เรื่องหมดนะก็จะหายตัววับลงมาจากสวรรค์หมด มา มา อนุโมทนาสาธุการ โลกธาตุสะเทือนเรือนลั่นสนั่นไปทุกแดนโลกธาตุไม่ว่าเบื้องบนเบื้องล่าง ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงตรงนี้ได้หมด ทุกท่านมีสิทธิ์หมด ติดนี้ไม่ได้เป็นของหวงแหนไว้สำหรับใคร เป็นสาธารณะ ไอ้ที่หลวงตาพูดเรื่องอัศจรรย์นี่ก็ ไม่ใช่หลวงตาไปยืนยันเนี่ยเดี๋ยวมันออกไปทั่วโลกเดี๋ยวก็มัน ว่าตาย อันนี้ก็พูดจำๆมาบอกกัน
ตอนนี้โยมหมดข้อสงสัยเจ้าค่ะเดี๋ยวจะไปทำต่อแล้วก็จะมาส่งการบ้านหลวงพ่ออยู่เรื่อยๆเจ้าค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ได้ ก็ทำให้เกิดประโยชน์แต่หลายคน เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้อธิบายละเอียดแบบนี้ เราจะอธิบายไปตามธรรมของผู้ที่มาปรากฏต่อหน้าในปัจจุบันขณะ ก็อาจจะอธิบายไปตามธรรม ธรรมผู้ใดละเอียดธรรมผู้ใดเป็นธรรมที่ละเอียดมาอยู่ต่อหน้าก็จะอธิบายธรรมละเอียด ผู้ใดมาอยู่ต่อหน้าธรรมหยาบก็จะอธิบายธรรมหยาบ ผู้ใดมาอยู่ต่อหน้าเป็นโลกก็พูดเรื่องโลกโลก ผู้ใดเป็นธรรมก็พูดเรื่องธรรมผู้ใดเป็นธรรมปานกลางก็พูดเรื่องธรรมปานกลางผู้ใดเป็นธรรมละเอียดก็พูดธรรมละเอียดผู้ใดเป็นธรรมที่ถึงวิมุตติก็พูดถึงวิมุตติ พูดไปตามธรรมไม่ได้พูดไปตามใจหลวงตา